สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเกร็ดเคล็ดเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ มา นำเสนอนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับการแต่งเชียร์ไกนะครับ เพื่อให้ไกนิ่มนะครับ ท่านไหนได้งานไปแล้วว่าไกแข็งเกินไปนะครับ อยากจะแต่งไกนะครับให้ ให้นิ่มขึ้นนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ แต่งเชียร์ไกนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับสิ่งที่ท่านจะมีก็คือตะไบนะครับ นะครับ อ่าลืมไปนะครับ วิธีถอดนะครับ ถอดไกนะครับ จะมีน็อตอยู่แค่สองตัวเองนะครับ น็อตตัวนี้ครับตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ คลายออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่าเวลาดึงออกมานะครับเขาจะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับ สปริงอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ระวังอย่าให้กระเด็นหายนะครับอ่าค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ เก็บไว้นะครับ มาแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ สามารถเอาเชียร์ไกไปแต่งได้นะครับ ตัวเชียร์ไกเนี่ยจะมีน็อตตัวหนึ่งอ่าขันขันล็อกไว้อยู่นะครับ ด้านท้ายนะครับอ่าท่านก็หมุนคลายออกมานะครับ ถอดเอาเฉพาะตัวเชียร์ไกไปจับกับอ่า จับกับเอาปากกาจับกับชิ้นงานนะครับ จับไว้แล้วก็ใช้ตะไบนะครับ ตะไบยังไงนะครับ ลักษณะของไกจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นค้อนนะครับ ค้อนนะครับ อ่าเวลาเอาขึ้นไกมาค้อนจะมาเกี่ยว เชียร์ไกอยู่อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ วิธีแต่ง นะครับ ใช้ตะไบนะครับ มาตะไบด้าน อ่า มาตะไบตรง ตรงด้านด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังของเชียร์ไกตัวนี้นะครับ ค่อยๆตะไบนะครับ ตะไบเฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงตามรูปเดิมเขาอะครับ ตะไบตะไบหลบหลบลบลงนะครับ ให้มันเฉียงลงนิดนึงนะครับ อ่าตะไบให้มันเฉียงลงอีกนิดนึงค่อยๆนะครับทำไปแล้วก็ใส่ดูแล้วก็ขึ้นไกแล้วก็ลองเหนี่ยวไกดูนะครับ ทำไปค่อยๆทำไปอย่าทำไปล้มเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเชียร์ใจจะ เกาะลูกค้อนไม่อยู่นะครับ ก็ค่อยๆเจียเจียเบาๆค่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ดูใส่ดูนะครับ แล้วก็ลองใส่แล้วก็ เหนี่ยวไกนะครับ ดูจนกว่าที่เราจะพอใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะครับสำหรับการแต่งไกนะครับ ของระบบไกตกนะครับ ที่ได้งานกับผมไปนะครับ แต่งเชียร์ไกด้านหลังนะครับ ใช้ตะไบนะครับ ตะไบลบลงนะครับอ่าลบลงนะครับ ตะไบลงนะครับอ่านะครับ ก็ วิธีถอดก็ใช้ประแจ L นะครับคลายน็อตตัวนี้ตัวนี้ออกนะครับ นะครับ สองตัวนะครับ ออกแล้วก็ดึงออกมาก็จะเจอเชียร์ไกแล้วก็แต่งแล้วก็ยัดเข้าประกอบแล้วก็ ขึ้นค้อนดูแล้วเราก็ เหนี่ยวไกดูนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะเอานิ่ม เอาอ่อนเท่าไหร่นะครับ นะครับ ผมจะตั้งไว้แข็งนิดนึงนะครับสำหรับเชียร์ไกนะครับ ส่งให้เพื่อนๆนะครับตั้งแข็งนิดนึงนะครับ ถ้าท่านไหนต้องการที่จะให้มันนิ่มขึ้นอย่างนี้ก็แต่งเชียร์ไกนะครับ นะครับ ผมคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ